แล้วครับมาแล้วมาแล้ว แล้วครับ แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยทีแล้ว วันนี้เราจะเป็นเจ้าของบ้านวันหนึ่งครับเพื่อนๆ เอฟ ซี คอยลูกพี่ไปตั้งนาน
ได้แล้วครับ
นี่ที่สั่งมาจากออสเตรเลียใช่ไหมเนี่ย
ครับผมเป็นเนื้อของลูกวัวที่ตาย
เดี๋ยวเรากำลังออกไปครับเพื่อนๆ เอฟ ซี กำลังไปกำลังไป จะได้เก็บกวาดดีๆมั้งนะ ใบหมุงไม้มันร่วงเออเด็ดๆขึ้นปีนขึ้นไปตัดออกซะมันก็ได้ไม่ร่วง ขยุกเขย่าซะ เก็บกวาดทุกวันเลยรดน้ำมาตัดแต่หญ้า นี่ดูแลสวนให้ดีนะ ลูกพี่ยังไม่ออกครับยังสั่งไม่ได้เต็มตัวแล้วเรามาลุ้นกันครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว งงนี่ผมทำอะไรอยู่เพื่อนซีเดี๋ยวเรามารู้ ห้องเต้เสด็จยากเกิน แล้วครับมาแล้วมาแล้ว แล้วครับ แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยทีแล้ว เย้ วันนี้เราจะเป็นเจ้าของบ้านวันหนึ่งครับเพื่อนๆ เอฟ ซี คอยลูกพี่ไปตั้งนาน ดูครับวันนี้เราจะมีสง่าราศีขนาดไหนครับ เล็ก น้ำมาล้นบ้างนี่ล้นบ้างนี่ดูแลหน่อยในสวนในสวนอ่ะ เดินดูดวงดูยา รถนั่งเหี่ยวหมดแล้ว ดูครับวันนี้ผมจะเป็นเจ้าของบ้านหนึ่งวันครับ คือแบบ เป็นคนจนมาตั้งหลายปีครับวันนี้จะเป็นคนรวยสักวันนะเพื่อนๆ เอฟ ซี คือรถเทียบภาพอ่ะ คอยตั้งแต่เช้าออกไปปุ๊บหนีเอ๊ เฮ้ย กลับมาบอกว่าเนี่ย ผมไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ไปแล้วครับเพื่อนๆ เอฟ ซี เดี๋ยววันนี้ครับเดี๋ยวมาลองมาดูกันว่าวันนี้ผมจะทำอะไรบ้าง
A few minutes later.
สเปรย์ที่สั่งเอาไว้อะได้ยัง
ได้แล้วครับ ได้ครับพี่อึ่ง ได้แล้วครับ
นี่ที่สั่งมาจากออสเตรเลียใช่ไหมเนี่ย
ครับผมเป็นเนื้อของลูกวัวที่ตาย อันนี้จะเป็นเนื้อวัวที่ตายในท้องแม่ครับจากเทือกเขาหิมาลัยจะจะมีหนอนนิดๆนะฮะแต่ก็กินได้ครับบอสครับ ผม กินได้ครับ อันนี้จะเป็น เหมือน งัวท้องแก่ครับ แล้วไส้มันเน่าลูกมันตายในท้องครับแต่เนื้อก็กินได้ไม่น้อยอันนี้จะเป็นแชมเปญนะครับแชมเปญของญี่ปุ่น มาจาก ไอ้น้ำผึ้งหิมาลัยครับผม ยังไงครับบอส
มันเหมือนเยี่ยววัวไงไม่รู้อ่ะ
มีผสมนิดๆครับ
ฮะ
ผสมนิดๆครับ แชมเปญเขาใช้งี้ครับผม
แล้ววันนี้ทำอะไรเนี่ยเราอ่ะ
ก็มีเก็บขี้หมาแล้วก็ ก็วันนี้ก็มีเก็บขี้หมาแล้วก็ ดูปลารอบสระครับ
ค่าแรงวันละสี่ห้าหมื่นอ่ะเดือนหนึ่งอ่ะ
ครับ มี
เก็บทำแค่เนี้ย
ครับมีเก็บขี้เป็ดด้วยครับ เก็บขี้เป็ดด้วย
เก็บขี้เป็ด
ครับ
โอ้ย
ใส่ปุ๋ยต้นไม้
ค่าแรงโอ้โหจ้างเดือนหนึ่ง สี่ห้าหมื่นเรื่องไหวเลยอย่างเงี้ย
ครับก็พอทำได้ครับบอส
กูโมงหมาหัดล้างมั่ง
ครับบอสครับ
โอ้โหไม่เก็บขี้โปขี้เป็ดขี้หมูอะไรมึง
ครับครับ
ทำงานนะทำดีๆนี่
ครับ
แหมต้องไปบอก โอ้โหไอ้คนเก็บขี้หมาแม่งกับ มันไม่หั่นไม่เหี้ยอะไรเลย โอ้มาวางไว้ มันจะกินยังไงวะเนี่ย โอ้ยแต่ละคนจ้างมาเปลืองเงินเดือนหรือเปล่าวะทำก็ทำไม่เสร็จอะไรของมันวะ โอ้โหมือเลอะขี้หมาเอาไม่รู้เมืองวันแม่งก็ตอมนั่นแหละ เฮ้ยมึงมานี่
ครับ
ทำตำแหน่งอะไรเราอ่ะ
อยู่หน้างานนี้ครับอัดเหล็กครับ
มาหั่นหมูให้เลย
ครับผม
เข้ามาใหม่อ่ะ
เข้ามาใหม่ครับ
เออหั่นหมู
เอาแบบชิ้นเล็กหรือพอดีคำครับ
เนี่ย ไอเด็กเก็บขี้หมารอมึงนะ
เอาแบบ อ๋อครับ เอาแบบ
นุ่มๆอ่ะคือแบบเออแบบคือแบบ
อ๋อได้ครับได้ครับ
ฝรั่งเศสอ่ะเนื้อกูซื้อไม่ได้ซื้อมาบาททั้งบาทแล้วเนี่ยกูบอกเลยกู
ทำไมมีหนอนนะครับ
เนื้อนอก
อ๋อเนื้อนอก เดี๋ยวบอสกินได้ไหมครับเนี่ย
ได้ดิ ได้หมดแล้ว ก็สั่งให้เขาหมักพิเศษเลยถ้าไม่มีหนอนไม่ลอย บอกเลย คนสวนน่ะก็อย่าเดินมาวนนะเห็นเขาซอยหมูอ่ะเดินวนอยู่ได้
เสร็จแล้วครับ
ใส่ช้อนส่งช้อนซ่อมเสื้อกันป่งกันเปื้อนไปไหนหมดอ่ะ ไปหามาดิ
เอาแบบกระทันหันเลยนะครับ ไหนลอง นี่แหละสุดยอดแล้วพี่ เออบอสทำบอสทั้งทีเนาะ อ่ะ บอสครับช้อนครับ
จะเอาซ่อม
อ๋อ
งัวบ้า งัวบ้า เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องรีบไปแล้ว Nope. เดี๋ยวตัวชิงก็จะมาอยู่นานกว่านี้ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปป่วนตรงอื่นต่อดีกว่า รดน้ำมารดให้มันดีมั่ง ทำงานอะลงร่มเจ้านายเดินมาถือร่มมีบ้างไหมอะเคยคิดห่วงเป็นห่วงเจ้านายเปล่า